สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนนะคะเด้อมื้อนี้เฮาสิพาทุกคนมากิน จวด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 ยามแลงค่ะ เสาวรสหรือหมากกระทกรกทางอีสานสิเอิ้นแบบนี้เด้อค่ะเด้อ ลูกใหญ่ๆเลยมื้อนี้ ลูกโตมากเลยนะคะ บ่ได้มีต้นในเฮือนหรอกค่ะ อยู่ตลาดค่ะ ไปซื้ออยู่ตลาด ช่วงนี้เยอะค่ะ อยู่ตลาดไปตลาดเมื่อเช้านี้ได้มา3 โล มาเพิ่มวิตามินกันนะคะ มากินเห็ดแจ่วจวดๆเลยค่ะมื้อนี้ วันนี้ยิ่งพายุจะเข้านะคะ ฝนก็เริ่มตกลินปลอยๆแจ่วค่ะ ปราศจากผงนัว ใส่ผงนัวเยอะๆรสดีบ่ต้องบอกเลยค่ะ การเห็ดน้ำจิ้มมันเสร็จแนวใดแซ่บ มาเลยค่ะ เดี๋ยวเอาลูกแรกเลย เป็นอะไรนอ ผ่าเบิ่งก่อนเด้อค่ะเด้อ บางคนนี่เขาจะผ่าเสร็จแล้วเขาจะ ควักออกมาแล้วก็มาคลุกกับน้ำจิ้มข้างนอก แต่อันนี้สิคลุก ในลูกมันเลย ลูกมันนะคะ เบิ่งลูกมันดูค่ะนี่เป็นตาแซ่บบอ เอาเลยหนึ่งคำก่อนนะคะ ใส่ลงไปค่ะ วิตามินซีล้วนๆเลยล่ะค่ะนี่ หวานอีหลีเด้อ หวานแซ่บอีหลี มืออันพึ่งโบสส่งมาแล้ว แซ่บ บ่ใส่น้ำจิ้มก็แซ่บค่ะ แซ่บอีหลี หอม เป่าซ้อนมาเลยค่ะ ซ้อนอันนี้ต่างหากอันนี้สีเขียดอยู่ แซ่บอีหลีค่ะ หอมอีหลี มันจะมีหลายสายพันธุ์อยู่เพิ่นบอกสีเหลืองก็มี แล้วบอกว่า สีนี้จะอร่อยที่สุด หอมหวาน ถ้าเราไปเข้าไปซื้อในห้างใหญ่ๆเนี่ย โลหนึ่งนี่ประมาณ8 หรือ 90 ถึง 100นะคะ อันนี้ซื้อในตลาด เมื่อวานนี่โลละ25 3 โล 70ไปต่อเขาอีกนะคะ ถ้าบ่ต่อกับบ่แซ่บ เอาเบิ่งลูกที่สอง เบิ่งดูค่ะนี่ มาจวดๆน้ำเดียวนะคะเด้อผุนใส่มัน อร่อยแน่นอนค่ะ ถ้าสีอย่างนี้นี่ น้ำจิ้ม ใส่เข้าไปเลยค่ะนี่ จวดๆเลยค่ะ เบิ่งเลยค่ะนี่ เบิ่งเลยค่ะ จวดๆ สุดยอดเลยค่ะ หอมหวาน แซ่บดีค่ะ
ไป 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 ไปอาบ
แซ่บจวดๆ เลยค่ะ เกลี้ยง
บ่ได้ขี่ช้างมา
แซ่บมาแซ่บนำเดียวเด้อค่ะเด้อ
กระบอกเสียงให้กับโลกนั้น จงเรียนรู้จากเสียงดังกล่าว จงอย่ามองข้ามเสียงนี้อีกต่อไป
เอาอีกลูกนึง ลูกที่สาม
คุณโซโลมอน แบนดี้
ฉ่ำเลยค่ะลุง ฉ่ำเลยค่ะ
บ่ได้ใส่นี่
ฉ่ำๆ เลยค่ะ พูนๆ นะคะ ช้อนพูนๆ เลย โอ้ย กล้องก็บ่ค่อยเห็น
เว้าหน่อยไหม
แซ่บค่ะ แซ่บ มาเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องน้องใหม่ นางน้อยชาแนล ฝากกดติดตามและเป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ เอาแค่นี้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ